ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการแนะนำการใช้งานตัว Autodesk Fusion 360 กันนะครับ เดี๋ยวเรามาขึ้นรูปตัวชิ้นงานตัวนี้กันนะครับก็จะมี ขนาด 40 35 แล้วก็ 40 นะครับ ก็มี Dimension ตามนี้นะครับ เดี๋ยวไป ทำตามกันเลยนะครับ ในที่นี้เราจะขึ้นสเก็ตก่อนนะครับ เราจะขึ้นสเก็ตเป็นโปรไฟล์ก่อน คลิกครับ เลือกระนาบที่เราต้องการนะครับ คือระนาบที่ผมจะเขียนคือ front คลิก จากนั้นนะครับ เราก็ ใช้คำสั่งนะครับ ตัวสร้าง นะครับ ตัวสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ ขึ้นมาแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็ใช้ตัว Smart Dimension ให้ขนาดส่วนสูงไปที่ 35 นะครับ ตัวนี้ ก็ไปที่ 40 จากนั้น ก็ใช้คำสั่งสร้างสี่เหลี่ยมเหมือนกัน คลิกตรงนี้ลากมาตรงนี้เลยนะครับ นี่ แล้วก็ใช้คำสั่ง ตัว trim นะครับ ก็คือเราตัดทิ้งเลยตัวนี้นะครับ ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง ตัดสองครั้งนะครับ เพราะว่ามีเส้นซ้อนกันอยู่ เราก็จะได้แบบนี้นะครับ เราจะเอาโปรไฟล์นี้ก่อน ก็ ให้ขนาด dimension ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ขึ้นมา 25 ลงมา 10 ก็เหลือ 15 แล้วก็ใส่ตัวเลข dimension ตัวนี้ไป ที่ 15 กด enter ตัวนี้ 10 มิลนะครับ 10 กด enter แล้วก็ออกจากคำสั่ง sketch ครับ คลิก finish sketch จากนั้นไปที่คำสั่ง extrude นะครับ เลือกพื้นที่นี้นะครับนะครับ ในตอนแรกเนี่ยคือเขาจะเรียก auto จะขึ้นแบบนี้เลย ก็ ทำการเลือกเป็นแบบ two side หรือ symmetric นะครับ symmetric คลิกปุ๊บเนี่ยมันจะออก 2 ด้านเท่าๆกัน 40 นะครับเราก็ใส่ ตัวเลขเป็น 40 สุดถึง 40 40ถ้าหากเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ใส่นะครับไปที่ด้านละ 20 นี่นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการให้ขนาด dimension รวม 2 ฝั่งนะครับ เอาเมาส์มาคลิก ดูตรงนี้นะครับ ตัวเลขเขาก็จะบอกตรงนี้เลยนะครับ ว่าตัวนี้มีขนาดอยู่ 40 จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเขียนตัวนี้ขึ้นมานะครับ เขียนตัวนี้ขึ้นมา เราจะทำการสเก็ตที่ผิวนี้นะครับ คลิกไปที่สเก็ต คลิกมาที่ผิว จากนั้น เลือกมาที่คำสั่ง rectangle นะครับ แล้วก็เลือกมาที่ตัว center rectangle นะครับ แล้วก็เอาเมาส์มาชี้นะครับ ตัวนี้ให้ล็อกตรงจุด center กลางพอดี เลื่อนออกมา แล้วก็เมาส์ปุ่มกลางนะครับ หมุนนะครับไปข้างหน้าเป็นการ zoom out หมุนเข้าหาตัวเป็นการ zoom in แล้วก็ให้ขนาด dimension ตัวนี้อยู่ที่ 20 กด enter ส่วนสูงนะครับจากขอบนี้มาขอบนี้ ถ้าดูจากรูปก็คือ 10 นะครับ เราก็ใส่ 10 enter เมาส์ปุ่มกลางนะครับ กดนะครับ ถ้าเรากดค้างเนี่ยเป็นการ pan นะครับเลื่อนเมาส์เป็นการ pan ถ้าหากเราต้องการหมุนให้กดปุ่ม Shift ค้าง กดเมาส์ปุ่มกลาง และหมุน ก็จะเป็นการ rotate ตัวชิ้นงาน หรือเรามาคลิกตรงนี้ก็ได้ครับคำสั่ง orbit จากนั้นออกจาก Sketch ครับ คลิก Finish Sketch เลือกคำสั่ง extrude จากนั้นเราบอกว่าต้องการ extrude แค่พื้นผิวตัวนี้ แล้วก็เลื่อนมาฝั่งนี้นะครับ อันนี้มาฝั่งนี้ จากนั้นในเรื่องของตัวนี้นะครับ รูปแบบ distance ตัวนี้เราจะเป็นแบบ to object นะครับ หรือเราจะแบบว่าเป็น through all นี่ก็เป็นฝั่งนู้นก็ได้นะครับ นี่ distance to object นี่นะครับ ก็ select มาก็เป็นตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือ to object ก็สามารถใช้แบบนี้ได้ แต่ถ้าเป็น through all นี่ก็จะทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ ไปฝั่งด้านหน้า ที่ว่า through all คือเขาจะไปจนถึงสุดตัวงานของเรานะครับ เราเขียนไว้เท่าไหร่ก็ช่างนะครับ ตัวนี้มันจะทะลุไปถึง แต่ในที่นี้เราเป็นบอกเราเลือกไปที่ to object นะครับ แล้วเลือกว่าเราให้วิ่งมาชนที่ผิวนี้ ปึ้ง อันนี้ได้แล้วนะครับ กดโอเค จากนั้นใช้ตัวในเรื่องของ view นะครับ นี่คลิกเลยนะครับ มาที่ Home เราสามารถที่จะเลือกดูจากตรงนี้ได้นะครับ ว่าเราอยากจะดูลักษณะ view เป็นแบบไหนนะครับ สามารถคลิกจากตรงนี้ได้ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวจะทยอยทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ การใช้งาน